โอ้คำถามนี้ดีมาก ๆ ครับ เราคุ้มไหมกับค่าตัวที่ร้านเขาจ่ายมาอ่าแปดร้อยพันหนึ่งพันห้าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราพูดในในใน way ที่ดีก็คือเขาประกันราคาให้เรา โดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงว่ามันจะมีคนมาดูไหมเพราะเขาก็เขาขายอาหารขายอะไรต่างๆ ด้วยมันไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ซื้อบัตรข้อเสียก็คือโอเคเขาอาจจะมาเพราะเราด้วย แต่ว่าลองเฉลี่ยคิดดูดีๆอ่าสถานที่ไหนเขาคุ้นเคยแล้วเขาจะเลือกไปสถานที่นั้น คนที่ชื่นชอบเราคนที่ติดตามเราเขาจะไปกองรวมอยู่ที่ดัง ๆ มาถึงว่าเอ้ยมาที่นี่แล้วได้ถ่ายรูปกับร้านนี้ร้านชื่อดัง แล้วก็มาดูPAPABENZอะไรเงี้ยนะผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมันมันมีจุดเสียเปรียบหรือความคุ้มค่าสำหรับเราที่เป็นนักดนตรีนะแต่ถ้าเกิดเราไลฟ์สด สมมติเราไลฟ์สดเราอะไรเงี้ยมันคือเรา channel เราใช่ไหมเออมันก็ได้อีกแบบหนึ่งคือเขามาดูฟรีพูดง่ายๆแล้วแล้วแล้วการถ่ายทอด performance อะไรบางอย่าง มันไม่สามารถที่จะกระแทกหัวใจคนได้ คือเขาฟังผ่านมือถือหรือว่าใส่หูฟัง เราอาจจะต้องขายสินค้าอื่นๆ หรือว่ามี donate แต่ว่าการเล่นจริงให้ทิปมันมีการบิวประทับใจกว่าพูดง่ายๆนะผมมองว่าถ้าเรามีสไตล์ที่ชัดเจนนะอ่าเราจะได้ในสิ่งที่เราอยากได้ไหมบางทีเราต้องตามใจตัวเองบ้าง